ท้ายไปหน่อยเดียวครับ โอ้โห อ้าว
เอา
ตายแล้ว
หนึ่งสามศูนย์แปด
ลงโทโบ ธงแดงก่อนครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงโค้งไหน ในรถ onboard ภูดิตทุวชาวสวนครับนักแข่งปลอดภัยครับ เดี๋ยวต้องยันหลังคาไว้ก่อนครับแล้วค่อยลง
ตอนนี้เสียงวอลแล้วครับทีม safety กำลังเข้าประชิดตัวเวลานี้ครับ
Safety car ออกครับตรงนี้ประมาณ
หลัง เอส หนึ่ง เรานี่แหละครับ
เอส หนึ่ง ครับ น่าจะหลุดออกมาแล้วก็กระแทกกับกองยางครับจนรถเกิดอาการพลิกตะแคง
ทีม safety เข้าถึงตัวนักแข่งเป็นที่เรียบร้อยครับ
นักแข่งปลอดภัยครับกล้องทีมงานใน onboard ก็ยังปลอดภัยอยู่ครับ
ครับทีม
โอ้
ทีมไม่ต้องห่วงครับกล้องยังใช้งานได้อยู่ครับ
ครับ ห่วงนักแข่งแต่นักแข่งโอเคเมื่อกี้เห็นแล้วว่าอยู่ในรถพยายามจะปลด
อ่า
belt แต่ว่ามันปลดเลยไม่ได้
ลงมาเรียบร้อยครับ
อ้าวไหนดูภาพสิ อ่าลงครับภูดิตทุวชาวสวนครับ
สบายมาก
แต่มันไม่สามารถปลด belt ได้เลยเพราะไม่งั้นหัวจะโหม่งหลังคาอีกหนึ่งทีมันจะตกลงมานะครับ โอเคครับปลอดภัยครับภูดิตครับโบกไม้โบกมือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพากลับเข้ามาครับธงแดงก่อนครับ
นี่ครับ Confirm จากกรรมการครับมาเรียงแถวตอนเรียงเดี่ยวที่เส้นสตาร์ทครับ
อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะมาจอดเรียงเดี่ยวมาดูจังหวะภูดิตครับนี่ฮะ โอ้โหสะดุดกองยางครับเลยพลิกตะแคงครับ นี่ฮะ onboard เลยครับโอ้โหเร้าใจกว่านี้ under ครับ
Under วับ
under แล้วหน้าซ้ายเข้ากองยางก่อน
หลังยกครับ
แล้วขุดครับ
อ่า
นี่ฮะอุปกรณ์ความปลอดภัย
นี่
roll bar ครับจะเห็นได้ชัดครับว่าช่วยพยุงไม่ให้หลังคายุบลงมาถึงห้องโดยสาร
perfect ตรวจสภาพผ่านดีแบบนี้ครับ
เอาไปลง reel เฟซบุ๊กได้เลยอันเนี้ย อันนี้ได้ตังค์แน่นอน โอ้โห สุดยอดครับ แม่ขออีกทีได้ไหมทีมงาน Motorsport Thailand
โอ้โหอันนี้ชอบความรุนแรง
ขอขอ replay ในรถ onboard อีกครั้งหนึ่งเอาตั้งแต่ก่อนเข้า เอส หนึ่ง เลย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกำลังกดรีวายอยู่
อ่านี่อัดฉีด อัดอัดฉีดสับปะรดไปถุงหนึ่ง replay อย่างใจเลยเว้ย
อ่ะมาแล้วพี่โอ๊ต
มาครับนี่ฮะจังหวะ ตรงนี้เข้า ไอ อาร์ ซี ครับขึ้นเนินอยู่ด้วยเกียร์สาม เกียร์สามเสร็จปุ๊บ คาสามครับ
เข้า
คาสาม
เข้า S ตามปกติ
หรือสามหรือห้าห้าน่าจะห้าครับห้าแล้วชก
วุบ
สายเนี่ยท้ายเป๋ไปนิดนึงครับ กระดอนตรงนี้เลี้ยวขวาแล้วติด understeer ครับ
ขวาทีไม่ออกแล้ว
นะฮะไม่ออกครับ แล้วเป๋เข้าไป
เดอไปแล้วครับ
แกก็พยายามแก้อยู่นะครับพอปึ้งสะดุดครับมันขุดดิน
อ๋อ
ก็เลยพลิกครับเนี่ยฮะสังเกตครับ
ละอ่า
roll bar เข้ามาช่วยไว้
ยางยางรับแรงแล้วแล้วก็มีแค่แรงส่งท้ายพลิกตะแคงเบาๆทำไม
ไม่แล้วกล้องเราก็ฉลาดนะ พอกลับหัวปุ๊บมันกลับเฟรมภาพไงมันคือมือถือไงเนื้อมันกลับเฟรมภาพครับเนี่ยพี่ภูดิตปลอดภัยดีแปะปลอดภัยครับ
<laughs> นี่ครับ อ่า เข้าเอ็นกลับเครื่อง
โอ้ย